กราบสวัสดีครับ ผู้เล่นชาว League of Legends ทุกคน ผม DamaCuz Channel นะครับ หรือเรียกผมว่าจากัวก็ได้ เนื่องจากในเทศกาล Worlds ที่จะมาถึงนี้นะครับ เป็น Worlds ปี 2023 ผมก็จะมีของที่จะมานำเสนอทุกท่านนะครับ คือ drop ครับผม drop จากเกมที่เรารับชม เนี่ย เราสามารถรับได้ฟรีๆเลย แต่ทุกท่านต้องรับชมผ่านเว็บของ lolesports.com เท่านั้นนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีรับชมและวิธีการได้รับรางวัล จะอธิบายให้ฟังว่ามันได้รับกันยังไง มาดูกันเลย เนื่องจากตอนแรกเลยเราก็ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ ทีนี้ท่านก็ใส่ ID ของท่านไว้เลย ID อะไรก็ใส่ไป นี่พอเราล็อกอินเสร็จแล้วเราก็จะมาสู่หน้านี้นะครับ หน้านี้ก็จะโชว์โปรไฟล์ของเราได้เห็นให้ได้เห็นในจอที่ขึ้นเลย ของผมก็จะชื่อ DamaCuz นะครับ ใครชื่ออะไรก็ตรวจสอบไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มุมขวาบนท่านเห็นไหมครับว่าตรงนี้มันจะมีปุ่มยกเลิกรางวัลที่จริงตรงนี้มันจะเป็นปุ่มเชื่อมต่อนะครับ พอเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว มันก็จะขึ้นปุ่มอย่างนี้นะครับ ปุ่มยกเลิกรางวัล ถ้ามันขึ้นปุ่มอย่างนี้หมายความว่าเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วจากนั้นทำไงต่อได้ทำไงต่อ นี่ไงผมจะทำให้ดูเลย ดูซิวันนี้มีเกมไหม ถ้าวันนี้มีเกมไลฟ์นะครับ มีไหมวะเนี่ย นี่เดี๋ยวผมจะดู TFT Rising นะครับ เนี่ยพอเราเข้ามา อันนี้คือไลฟ์เขาจบไปแล้วนะ ไลฟ์จบแล้วนะ ดูไปก็ไม่ได้อะไร แต่ถ้าไลฟ์ยังไลฟ์อยู่ ไลฟ์นะ ไม่ใช่เทปนะ ตรงเนี้ยให้สังเกตตรงนี้ดีๆ ตรงนี้มันต้องขึ้นกาถูกนะครับ ถ้าเป็นกากบาทแปลว่าการเชื่อมต่อยังไม่สมบูรณ์ หรือว่าไลฟ์นั้นจบไปแล้ว หรือว่ามันเป็นเทปจะไม่ได้นะครับ มันต้องเป็นไลฟ์สดอย่างเดียวเท่านั้น ต้องดูผ่านไลฟ์อย่างเดียว แล้วรางวัลจะได้ไงทีนี้มาต่อกัน รางวัลจะได้ก็ต่อเมื่อนี่เลย รางวัลที่ท่านจะได้ ก็ต่อเมื่อท่านดูไปเรื่อยๆ ท่านจะเปิดทิ้งไว้ก็ได้เปิดทิ้งไว้ก็ได้ แล้วไงต่อ มันก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆในเกมเกิดขึ้นอย่างเช่นคนนี้ได้ penta double kill triple kill quadra kill หรือได้แชมป์หรืออื่นๆต่างๆนานา มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ออก เปอร์เซ็นต์ออกมากออกน้อยก็แล้วแต่ เหตุการณ์สำคัญหรือไม่ ถ้าเป็นเหตุการณ์ใหญ่ๆ อย่าง Penta Steal Baron อย่างเนี้ย มันก็จะได้ค่อนข้างชัวร์เลย แล้วสิ่งที่ได้ใน การรับชม Worlds ครั้งนี้ เฉพาะ Worlds 2023 นะ ตั้งแต่วันที่ 10 ถึงวันที่19 พฤศจิกาเนี่ย มันก็จะได้แคปซูลนะครับ เป็นแคปซูล World นะครับเลยนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยแคปซูลเนี่ยมันก็จะไปได้เป็นแคปซูล e-sport ปกติแบบเนี้ยผมเอาให้ดู เนี่ยถ้าเป็นแบบช่วงเวลาปกติแบบไม่ใช่ช่วงทัวร์นาเมนต์ใหญ่เราก็จะได้แบบ แคปซูล e-sport แคปซูล normal normal ทั่วไป แต่ถ้าเป็นช่วง Worlds ที่จะจัดขึ้นในไม่ช้าเนี่ย เราก็จะได้แคปซูล Worlds เลยนะครับ ซึ่งแคปซูล Worlds นี่ดีกว่าแคปซูล <laughs> LL e-sport มาก คือมันจะได้ skin เยอะแยะต่างๆ เต็มไปหมด คือถ้าท่านดูครบตั้งแต่วันที่ 10 จน grand final ผมรับรองได้เกิน 10 ลูก ได้เกิน 10 ลูกแน่ๆ นี่พอเราดูอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวผมดูให้ดู เวลาเราดูว่าเราได้ยังไง เรากดเข้ามาแบบเนี้ย เราดูไปเรื่อยๆ รางวัลก็จะขึ้นมาทางขวาบนตรงเนี้ย มันจะขึ้นริมขวาขวาตรงเนี้ย มันจะขึ้นเป็นรูปอย่างนี้เลย เป็นรูปอย่างนี้เลย แล้วพอได้รางวัลแล้วก็ไปรอรับในเกมได้เลย ส่วนใหญ่ก็ไม่เกิน 1 ชั่วโมงหรอก ของก็จะเข้าตัว เอาละครับสำหรับ ใครที่คิดว่า คอนเทนต์นี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ ผมจะขอบคุณมากเลย แล้วก็ติดตามผมได้ใน Twitch stream ช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์เป็นส่วนใหญ่นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านสนุกกับการรับชม Worlds 2023 นะครับ